สกทาคามีเป็นอริยบุคคลขั้นที่สองที่ ละสังโยชน์ได้เท่ากับโสดาบันนั่นเอง นะ แต่ราคะโทสะโมหะเนี่ยเบาบางลง กิเลสของเขาที่เขากำลังจะละเนี่ยก็คือส่วนของทิพพากามากามอันเป็นทิพย์ นะ แล้ว ที่พระเจ้าบอกว่าเขาจะกลับมาสู่โลกนี้คราวเดียวอันนี้แหละคือ question mark ที่เราจะสงสัยว่า อันเนี้ย
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหนโลกนี้คือโลกไหน เราก็สืบค้นไปจนกระทั่งเจอว่า โลกที่สกทาคามีจะกลับมาเกิดก็คือ เทวดากามภพเท่านั้น นะ เทวดารูปภพอรูปภพไปไม่ได้เพราะติดเรื่องสังโยชน์ที่เขาเป็นกามโยคะ กามโยคะยุตโตยังประกอบอยู่ด้วยกามนะดังนั้นเขาขึ้นไปรูปภพไม่ได้อรูปภพไม่ได้ ติดด้วยสังโยชน์แล้วติดด้วยสมาธิถามว่าไปด้วยสมาธิในแบบปุถุชนได้ไหมเพราะปุถุชนก็ทำสมาธิขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นรูปอรูปได้แต่ไปไม่ได้เพราะพระเจ้าบอกว่า สกทาคามีมีกำลังสมาธิแค่มัตตโสการีคือแปลว่าพอประมาณ ดังนั้นสกทาคามีตะกายขึ้นภพสูงไม่ได้คือรูปภพกับอรูปภพ แต่ภพที่เขาพ้นแล้วคืออะไรคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเพราะเขามีคุณสมบัติเท่ากับโสดาบัน